สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมาภิบาลนะคะและหัวข้อที่เราจะสนทนาธรรมกันในวันนี้ค่ะเป็นหัวข้อหน้าที่หรือเสรีภาพนะคะและต้องขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกเจ้าค่ะวันนี้หัวข้อของเราเป็นเรื่องราวของหน้าที่ และก็เสรีภาพ สองอย่างนี้เป็นสิ่งที่ คนเราต้องมีอยู่แล้วสำหรับเรื่องของการหน้าที่แต่ปัจจุบันเราอาจจะหลงลืมว่าเอ๊ะหน้าที่ของเราจริงๆแล้วนะควรทำอะไร
ใช่ฮะมันมีคำพูดที่
ค่ะ
เราพูดอยู่ตลอดเวลาว่าสิทธิเสรีภาพ แต่ว่าลืมพูดถึงหน้าที่
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเรา ให้สิทธิคน ให้เสรีภาพคนแต่ไม่ให้หน้าที่เนี่ย คนก็จะเรียกร้องไม่สิ้นสุด เราจะเห็นสังเกตได้ว่า เด็กๆลูก ที่เกิดมาทุกวันเนี่ยมันเรียกร้องนะมันถือว่าการเลี้ยงดูเป็นหน้าที่ของ เป็นภาระหน้าที่ของพ่อแม่ โดยตรง แต่ว่าการที่เขาจะเรียกร้องอะไรเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเขาโดยตรง
อืม
ลืมนึกไปว่า ลืม หน้าที่ของตัวเอง
ค่ะ
ถ้าเราดู ภาระหน้าที่ ในทิศ6นะ ในทิศ6เนี่ย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงแสดงหน้าที่สามีภรรยาภรรยาต่อสามีด้วยนะ
ค่ะ
พ่อแม่ต่อลูกลูกต่อพ่อแม่
ลูกต่อพ่อแม่ค่ะ
ครูอาจารย์ต่อศิษย์ศิษย์ต่อครูอาจารย์ นายต่อบ่าว บ่าว มีหน้าที่ต่อนายอย่างไร นี่คือสิ่งที่ เรากำลังจะพูดกันว่าถ้าสมมติว่าเราไม่พูดถึงหน้าที่เลยเนี่ย คนก็จะเรียกร้องแต่สิทธิและเสรีภาพจนกระทั่งไม่มีใครทำหน้าที่ โกลาหลแน่นอนความโกลาหลมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน น้องพลอยเคย เห็นเวลาที่เราพูดอะไรบอก อันนี้เป็นสิทธิ ส่วนบุคคลอันนี้เป็นสิทธิที่ทำได้
ค่ะ
อันนี้เป็นเสรีภาพ เรียกร้องไม่ว่าจะเป็นการ
ค่ะ
เรียกร้องสิ่งนั้นสิ่งนี้ทั่วโลกนะเป็นกันทั่วโลกเลย
แล้วก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นสิทธิ์ที่ฉันควรจะได้มีการเรียกร้องสิทธิ์กัน
ใช่
แล้วก็จะมากับอีกคำหนึ่งก็คือเสรีภาพในการแสดงความคิดเสรีภาพในการกระทำ
ในการแสดงเรียกร้องสิทธิ์
เรียกร้องสิทธิ์
เสรีภาพในการเรียกร้องสิทธิ์แต่ไม่พูดถึงหน้าที่ ประเทศชาติบ้านเมืองหรือระดับองค์กรหรือระดับครอบครัว แม้แต่หน้าที่ของตา ของหูของ ร่างกายแขนขามือของเรา มันมีหน้าที่ของมันใช่ไหม ถ้ามันไม่ทำหน้าที่นี่ มันไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสรีภาพอะไรเลยนะ มันจบเลยนะ มือก็ใช้งานไม่ได้ ตาก็ใช้งานไม่ได้ เสรีภาพไม่เหลืออะไรเลยนะ สิทธิก็ไม่เหลืออะไร เพราะหน้าที่มันเป็นที่มาของคำว่า สิทธิและเสรีภาพ ถ้าตาบอด
ค่ะ
หูหนวก แปลว่าไม่ทำหน้าที่ จริงไหม ไม่ทำหน้าที่แล้ว มือพิการเป็นโปลิโอ หรือหัวใจแย่แล้วเป็นโรค ตับไตไส้พุงข้างในมันไม่ทำหน้าที่ของมัน เขาเรียกว่า หมดภาระ หมดความสามารถ สิ่งที่จะตามมาก็คือว่า จะต้องหาของเทียมละ เข่าก็ต้องของเทียม ฟันก็ต้องของเทียม ตาก็ต้องของเทียม หูของเทียม ของเทียมมาเพียบเลย
อะไหล่เสริม
<laughs> อะไรเสริม เพื่อให้มันทำหน้าที่ก่อนที่มันจะไปเรียกร้องว่าฉันดูไอ้นั่นได้ไหม
ค่ะ
ฉันฟังไอ้นี่ได้นะ ปากก็เหมือนกัน
อืม
ฉันพูดได้นะ สิทธิเสรีภาพที่จะพูด ที่จะดู ที่จะฟังเป็นต้นเนี่ย
ค่ะ
เป็นเพราะว่าปากทำหน้าที่ได้ ฟันดี ตาดี หูดี
แสดงว่าตอนนี้คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเรารู้หรือเปล่าว่าหน้าที่ของเราคืออะไร
<laughs> อันนี้แหละน้องพลอย
<laughs> ค่ะ
ในฐานะที่เป็นลูกหน้าที่อะไร
เลี้ยงดูพ่อแม่
อืม
กตัญญู
อ่า
ดูแลเมื่อท่านป่วย
อ่า
แล้วก็ทำให้ท่านมีความสุขอย่าไปดื้อกับท่านมาก
อ่า
ค่ะ
ใช่ บางคนบอกโอ้ยแม่ไม่รู้หรอก พ่อไม่รู้หรอก หนูเรียนมาพ่อไม่ได้เรียน
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้แล้วก็ยุ่งเลย
มันก็
มันทำลายจิตใจ
มีเหมือนกันหลายบ้านเหมือนกัน
มีไหม
ก็พอเรื่องของบางทีแล้ว เด็กๆก็จะบอกว่าอ๋อคุณพ่อคุณแม่เคยเรียนมาแต่ว่าบทเรียนอ่ะมันเก่า
อ่า
<laughs> มันเก่าเกินไปเนี่ยสมัยใหม่เนี่ยเขาต้องเรียนกันแบบนี้มันก็จะมีการเขาเรียกว่าความไม่เข้าใจของระหว่างวัยเหมือนกันคุณพ่อคุณแม่บอกว่าก็เขาสอนกันมาอย่างนี้มันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วแต่ลูกบอกว่าสมัยใหม่เขาเปลี่ยนแนวคิดแล้วนะอย่างนี้เออ
ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้น แม้ว่าท่านจะ ไม่มีความรู้ทางด้าน วิชาการ แต่ว่าความรู้ทางด้านชีวิต ในฐานะเป็นผู้ผลิตเราออกมาคลานมาดูโลกใบนี้ได้เนี่ย อันนี้ยิ่งใหญ่กว่าวิชาการอีก
<laughs>
เพราะอะไร เพราะว่า หมายถึงว่าให้ชีวิตนะ เพราะฉะนั้นลูกหลานทุกคนเนี่ยบางทีเข้าไม่ถึงจิตวิญญาณของพ่อแม่ เข้าถึงแค่ ทักษะชีวิตทำมาหากิน เรื่องที่จะไปกดนั่นทำนี่ หาเงินหาทอง จริงๆแล้วเนี่ยพ่อแม่เนี่ยยิ่งใหญ่มาก รอยเท้าบรรพบุรุษ แต่ละรอยอิฐแต่ละก้อนมันหมายถึงว่าเขามีวิธีทำของเขานะ ถ้าเขาไม่มีวิธีทำเนี่ยเขาสร้างบ้านแปลงเมืองไม่ได้ บ้านที่เราอยู่อาศัยปัจจุบันนี้เป็นบ้านพ่อแม่ใช่ไหม ถ้าสมมติว่าให้เราสร้างวันนี้สร้างเหมือนบ้านหลังนี้สร้างได้หรือยัง
<laughs>
ยัง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น บางทีเราก็ต้องมาคิดนะว่า พ่อแม่ของเราท่าน ทำงานทำหน้าที่ ของท่านเต็มที่แล้ว เราได้ทำหน้าที่ของเราหรือยัง
อืม
ก่อนที่เราจะเรียกร้องสิทธิบางคนทะเลาะเบาะแว้งเรื่องโฉนดที่ดินเรื่องทรัพย์สินแบ่งไม่เท่ากัน <laughs> พ่อแม่เนี่ยเหนื่อยนะ กับการทะเลาะของลูกบางบ้าน ลูกหลานไม่คุยกัน มีเงินเป็นหมื่นล้านนะพันล้านนะ แต่แบ่งไม่ลงตัวทะเลาะเบาะแว้งกัน แบ่งไม่ลงตัวพี่ได้มากน้องได้น้อยจบไหม
ทำไม่จบค่ะ
ไม่จบ ต่อไปถึงลงถึงศาลนี่ทุกข์ใจพ่อแม่ตายแบบนอนตายตาไม่หลับหรอก
แต่ส่วนใหญ่ที่เขามีเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งกันก็เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของเงิน
แน่นอน
พี่น้องก็
ได้ไม่เท่ากัน
พี่น้องก็เป็นหรือว่าเพื่อนเขาบอกว่าถ้าเราไม่อยากเสียเพื่อนอยากให้เพื่อนยืมเงิน
เป็นไปได้
พอเพื่อนยืมเงินปุ๊บเพื่อนจะแบบหายไปเลยแล้วเขาจะเหมือนแบบเออไม่คืน <laughs> อย่าทวงบ่อยกลายเป็นว่าเอ๊ะเราเป็นคนผิดหรือเปล่าที่เราไปทวงเขา ค่ะเรื่องเงินนี่ก็สำคัญเหมือนกัน
<laughs> สำคัญนะ
อืม
เพราะฉะนั้นน้องพลอย หลวงพ่อก็เลยคิดว่าทำอย่างไรมนุษย์ถึงจะมีคำสามคำนี้เพิ่มจากคำว่า สิทธิเสรีภาพเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
มีคำว่าหน้าที่ด้วย
มีคำว่าหน้าที่
ค่ะ
ให้สามคำนี้มันเดินเคียงคู่กัน
เพราะปัจจุบันเราจะเห็นว่าเรามีสิทธิ์เราเรียกร้องสิทธิ์เราเรียกร้องเสรีภาพแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราลืมไปว่าเอ้ยจริงๆหน้าที่ของแต่ละคนเนี่ยเราต้องทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ด้วย
ถูกต้องเลย
ค่ะแล้วหน้าที่ของเราหน้าที่ของเรา
เราเรียกร้อง <laughs>
อย่างเราเนี่ยหน้าที่ของเราที่ควรจะทำนี่ต้องมีอะไรบ้างต้องทำอะไร
หน้าที่ในฐานะเป็นพลเมือง
ค่ะ
ในฐานะเป็นพลเมืองก็คือ เป็นพลเมืองดี ไม่ ผิดศีลผิดธรรม ไม่ คดโกงภาษี นะฮะเสียภาษีถูกต้องไม่ประพฤติผิดกฎหมาย เพื่อที่จะให้เป็นแบบอย่างถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ละเมิดกฎหมาย เพราะว่ามีอำนาจ
เคารพกฎหมาย
เพราะรู้กฎหมายเพราะมีอำนาจเพราะมีช่องทางเพราะมีอิทธิพลที่เหนือกว่า
อืม
เพื่อที่จะได้เป็นแบบอย่างที่ดีของลูกของหลานแต่ถ้าเรา
ค่ะ
ละเมิดกฎหมายละเมิดภาษีนะโกงภาษี ทุจริตคอร์รัปชันเขาเห็นอยู่แต่ว่าจับไม่ได้เพราะว่ามีอำนาจ
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
แสดงว่าปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้คือคนไม่รู้หน้าที่ของตัวเองว่าเราจะทำอะไรหรือบางคนมีหน้าที่แต่ไม่ทำหน้าที่
ใช่ฮะ มีหน้าที่แต่ไม่ทำหน้าที่ มีหน้าที่ทำเกินหน้าที่ แล้ว
ไม่ได้มีหน้าที่แล้วก็ไม่ทำ
ไม่มีหน้าที่แล้วก็ไม่ทำหน้าที่
<laughs> เกินหน้าเกินตา
ใช่ฮะ มันเหมือนคนอยากขับรถ
เกิน อ่า
ทีนี้คนขับรถเนี่ยมันไม่อยู่ ฉันขอทีหนึ่งเถอะ
ขอขับหน่อยแล้วกัน
ขอขับหน่อยพาผู้โดยสารไปไหนอะ
แต่ไม่มีลายเส้น
<laughs> พาผู้โดยสารไปลงคลองอย่างนี้เป็นต้น
อืม
มันไม่ใช่หน้าที่มันต้องฝึก ถ้าเรามีหน้าที่นี่แปลว่าเรามีความรับผิดชอบนะ
ค่ะ
อย่างที่หลวงพ่อพูดว่า ถ้าจะเรียกร้องว่าสิทธิในเสรีภาพในการดู ในการฟัง เราต้องทำหน้าที่ของเราว่าไปดูตาเราหน่อยว่า แว่นสายตาเราพอหรือยัง หูเราดีหรือยังมันเกินวัยเราไหม ถ้าหากว่าเหมาะสม มันทำหน้าที่ของมันแล้วนะตาหูมันทำหน้าที่แล้วนะ เรามีแว่นถ้าเราสายตาสั้นเรามีแว่นเรียบร้อยแล้วนะ เอาละเสรีภาพในการดูในการฟังเนี่ยมันก็มา มันมาได้เลย ฉะนั้นเด็กทุกวันนี้ เวลาที่เรียกร้องอะไรก็ตามหลวงพ่อก็เป็นห่วงเรื่อง ว่าทำอย่างไรเราถึงจะเข้าใจภาระ หน้าที่ ซึ่งแปลว่าความรับผิดชอบ ตรงนี้เป็นห่วงมากๆเลยว่าถึงเวลาที่เราจะต้อง เรียกร้อง สิ่งนั้นสิ่งนี้เราก็ต้องกลับมาดูว่าโอ้บรรพบุรุษของเราเนี่ย เขาทำอะไรไว้บ้างไม่ใช่มีแต่ของเสีย ของดีเนี่ยมีเยอะแยะมากมายบรรพบุรุษในที่นี้ สร้างชาติ สร้างแผ่นดินมาเนี่ย ตั้งแต่เรายังไม่เกิดเลยนะ ท่านคือรากแก้วของผืนแผ่นดินที่เราอยู่อาศัย สร้างบ้านสร้างเมืองมาเนี่ย จะไม่มี คุณค่าอะไรเนี่ยมันก็มากเกินไปนะ มันมากเกินไปที่เราจะโยนทิ้งละทิ้งโดยไม่พูดถึงท่านเลย
ของดีก็มี ต้องเก็บไว้
ต้องเก็บไว้
ไม่ใช่หมายถึงว่าต้องการแบบว่าจะ
<laughs>
โละทิ้งทุกอย่างอะไรต่างๆเพราะของดีก็คือก็มีเหมือนกัน
ใช่ฮะเขามองคล้ายๆว่า ต้นไม้ใหญ่อายุมากแล้ว
ตัดทิ้ง
แล้วก็เหลือแต่ตอ
ค่ะ
อ้าวเจอตอทำยังไง
อืม
จะขุดตอทิ้งอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
ต้นไม้ใหญ่เนี่ยก่อนที่มันจะเป็นตอเนี่ย มันต้องเป็นต้นไม้ที่มีดอกมีลูกมีผล มีกิ่งก้านสาขาดอกใบจริงไหม
ค่ะ
แล้วก็พวกเราเนี่ยก็คือผลจากต้นไม้ใหญ่ต้นนี้แหละ เพราะว่าหนึ่งตายเราตัดเหลือแต่ตอเรายังขุดตอทิ้งไปอีกนะ
อืม เรื่องราวของเรากำลังเข้มข้นเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันต่อค่ะ
มนุษย์ของเราเนี่ยมันปัญหามันอยู่ที่ทิฏฐิมานะ
ค่ะ
ถ้าทิฏฐิมานะ ลดได้นะ อย่างอื่นมาหมดเลยนะ เช่น เราเป็นคุณหญิง
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอโพลีน จำกัด มหาชน
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัด เข้าวัดได้บุญค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอโพลีน จำกัด มหาชน
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการธรรมาภิบาลนะคะ ช่วงนี้ไปสนทนาธรรมกับท่านเจ้าคุณปิยโสพลกันต่อค่ะ
แน่นอนเลยต้องบอกเขาว่าเขามีหน้าที่นะ
อืม
ปู่เนี่ย แก่แล้วไม่ไหวแล้วสังขารร่างกายเดี๋ยวก็ลาโลกแล้ว หนูมีเกียรติมากหนูมีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับไม้ต่อเป็นทายาท ของตระกูลเป็นทายาทของสังคมเป็นทายาทของประเทศชาติหนูมีวิชาความรู้ความสามารถแล้วหนูมีเกียรติในสังคมเนี่ย
อืม
หนูก็จะได้เป็น ผู้ทำหน้าที่ดูแลสังคมต่อไปดูแลประเทศชาติต่อไปถ้าเราพูดอย่างนี้นะพูดเรื่อยๆพูดเรื่อยๆให้ลูกให้หลานของเรา เข้าใจดีกว่า ด่าว่ากันดีกว่าชี้หน้าด่าว่ากันแล้วก็ไม่ให้เกียรติกัน
อืม
เด็กก็ไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ไม่ให้เกียรติเด็กอย่างนี้ในที่สุดก็ไม่มีใครมีเกียรติเลย
อืม แล้วก็ทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน
ใช่ฮะ
ค่ะ ก็หลังจากที่ฟัง
คนหนึ่งก็ตัดสิทธิ์คนหนึ่งก็เรียกร้องสิทธิ์
<laughs> ค่ะ หลังจากที่ฟังหรือคำว่าการให้เกียรติกันเนี่ยสำคัญนะ
น้องพลอย
ไม่ได้เกี่ยวว่าอายุเยอะอายุน้อยอายุเท่าไหร่แต่ว่าการให้เกียรติคุณอ่ะคุณแสดงความคิดเห็นได้เรารับฟังคุณ
ใช่
มันเป็นการเปิดใจกันแต่ถ้าบางคนบอกว่าเอ้ยเราไม่สนใจหรอกเราไม่สนใจไม่มีคำว่าให้เกียรติกันเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่คุยกันได้ยากมันจูนกันไม่ติด
แน่นอน แน่นอนเลยถ้าเรา นึกถึงว่า อาวุโสพันเตในพระพุทธศาสนาในสังคมพระเนี่ยคือการให้เกียรติกันนะ
ค่ะ
ให้เกียรติอย่างมากเลยอาวุโสพันเตเนี่ย ใครจะมา มียศมีตำแหน่งมีเงินมีทอง ถ้ามาบวชทีหลัง ก็ถือว่าเป็นผู้มีอายุพรรษาน้อย
ค่ะ
ก็ยังกราบเด็กที่มีอายุน้อยกว่าแต่บวชก่อน
นับเป็นอายุพรรษา
ใช่ฮะให้เกียรติกันเขาเรียกว่าให้เกียรติกัน
อายุงาน <laughs> ค่ะ แสดงว่าในพระพุทธศาสนา ในสมัยโบราณเนี่ยก็คือเขามีการแบบว่า ให้ทุกคนปรับ
เขาเรียกว่าปรับทิฏฐิลดทิฏฐิมานะพวกมนุษย์ของเราเนี่ยมันปัญหามันอยู่ที่ทิฏฐิมานะ
ทิฐิ ค่ะ
ถ้าทิฏฐิมานะ ลดได้นะ อย่างอื่นมาหมดเลยนะ เช่น เราเป็นคุณหญิง เราอาจจะอยู่ที่บ้านจะอีกแบบหนึ่งแต่มาถึงวัด จับนั่นหยิบนี่ ใช่ไหมไม่ต้องมีคนรับใช้เหมือนอยู่ที่บ้าน
อืม
มาที่วัดมาที่งานสาธารณกุศลจับนั่นหยิบนี่ขายนั่นขายนี่แม้แต่เข้าห้องน้ำห้องท่าเราก็ขัดได้อะไรได้ มันเป็นอะไรที่โอ้โหคนก็ทึ่งนะ เป็นผู้นำไปทำไร่ทำนาดูในหลวง เกี่ยวข้าว
ค่ะ
ปักดำ ภาพลักษณ์มันออกมาเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากแม้จะเป็นเพียงภาพลักษณ์ก็ตาม
อืม หรืออย่างสมัยก่อนเนี่ยอินเดียเขามีเรื่องชั้นวรรณะเยอะ
ใช่ฮะ
ไม่ว่าจะเป็น พราหมณ์กษัตริย์แพทย์สูตรแล้วก็มีจันทานซึ่งปรากฏว่าเอ๊ะพอมาบวชในศาสนาปุ๊บเนี่ยทุกวรรณะเนี่ยเท่ากัน
ใช่ อืม หลอมรวม <laughs> ใช่
ไม่ได้แบ่งว่าเออฉันเป็นวรรณะสูงกว่าเธอจะมาอยู่กับฉันไม่ได้อะไรเงี้ย
ฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีหลอมรวมของพระพุทธเจ้าซึ่ง ถ้าหากว่าใครอยากจะ เห็น เรื่องการไม่มีวรรณะ แต่ว่ามีการเคารพกันตาม ภาระหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบเนี่ย เราก็มาดูที่คำสอนของพระพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนาของเรา ตรงนี้ หลวงพ่อคิดว่าชัดเจน กับสังคม ที่ทุกคนต้องมีหน้าที่มีความรับผิดชอบคำสอนของพระพุทธเจ้าจึง โดดเด่นว่าทุกคนต้องมีหน้าที่เพราะหน้าที่ที่ทำนั่นแหละคือภาระ ความรับผิดชอบที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยเหนือมนุษย์ทำให้มนุษย์เป็นเทพ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาเป็นเทพในร่างมนุษย์นี่แหละ
อืม
เหมือนกับพระอาทิตย์มันทำหน้าที่แต่ถ้าวันหนึ่งพระอาทิตย์ไม่ทำหน้าที่ไม่มีแสงเลย
มืดเลย ค่ะตายหมดทั้งโลกเลย ค่ะ
<laughs> ไม่มีแสงโลกมันก็หมุนมันก็ทำหน้าที่ของมันจริงไหม
อืม
หนูพลอยหนูเดินได้
ค่ะ
หนูเดินได้หนูทำหน้าที่แขนขาหนูทำหน้าที่เป็นปกติ แปลว่าอะไร แปลว่าทุกอย่างเป็นปกติ เป็นไปได้ ก้าวถึงความสำเร็จได้
ก็เสียสตาร์ทติดยาก
<laughs>
<laughs> อันนี้พอมองเป็นเรื่องราวของธรรมะ
เออ
ให้ดูสิ่งที่อยู่ในตัวเราแขนขามือลมหายใจต่างๆหัวใจของเราถ้าวันหนึ่งมันไม่ทำหน้าที่ของมัน
ใช่
ร่างกายของเราก็จะไม่สมดุลแล้วก็จะเกิดภาวะที่หมายถึงว่า ทำสิ่งต่างๆไม่ได้ถ้าอวัยวะของเราไม่ทำหน้าที่เช่นเดียวกับเราเหมือนกัน
ใช่ฮะ
มนุษย์ของเราถ้าเราไม่ทำหน้าที่ของเราเราไปทำสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่สิ่งที่เกินหน้าที่ของเรามันก็จะเกิดความวุ่นวายเกิดความผิดปกติ
ใช่ฮะ ทีนี้ น้องพลอย หลวงพ่อมี บทฝึกหัดแบบฝึกหัดที่จะ ต้องมาคุยกันว่า อย่างเด็กนักเรียน ลูกเนี่ยจะต้องมีหน้าที่
ค่ะ
พ่อแม่อย่าทำให้หมด อย่างเช่นเด็กเล็กก็ต้องมีหน้าที่เล่นแล้วเก็บของเล่น โตขึ้นมาหน่อยนึงเข้าโรงเรียนระดับอนุบาลต้องจัดผูกผ้าผูกรองเท้า จัดกระเป๋าเป็น โตขึ้นมาอีกหน่อยนึงประถมต้นจะต้อง เลือกผักเป็นล้างผักเป็น เข้าครัวเป็นรู้ว่ามีดอันไหนส้อมอันไหนช้อนอันไหนวางตรงไหน จะต้องมีหน้าที่วางให้พ่อแม่ด้วย แล้วก็พอประถมปลายปลูกเป็น อันนี้ปลูกว่าเลือกว่าผักที่เรากินประจำดินเป็นยังไงระดับดิน รู้จักรดน้ำพรวนดินปลูกขึ้นมาแล้วเก็บกินล้างแล้วก็ระดับมัธยมต้น ปรุงอาหารเป็น
ค่ะ
ปรุงอาหารอันนี้ไข่เจียวอันนี้ไข่ต้ม <laughs> อันไหนง่าย เราทำไปก่อนค่อยๆทำพ่อแม่ก็สอนไปแต่เราก็ฝึกให้ลูกทำหลักสูตรนี้ เดือนมิถุนายนนี้ ประเทศจีนทั้งประเทศจะใช้ เพราะเขาหลงประเด็นมาพอสมควรแล้ว ตั้งแต่เขา พัฒนาประเทศเนี่ยนะ เขาฝึก พ่อแม่ ให้ทำหน้าที่ของพ่อแม่ลืม ฝึกลูก
หน้าที่ลูก
ลืมฝึกลูกตั้งแต่เล็กๆให้ทำหน้าที่ของลูกด้วย หลักสูตรที่หลวงพ่อพูดเนี่ย จะบรรจุอยู่ในแบบเรียน ของประเทศจีนทั้งประเทศเลยนั่นคือว่าทุกคนต้องรับภาระหน้าที่พอโตขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันไปหาหน้าที่ของมันเองว่าหน้าที่พลเมืองดีเป็นยังไงหน้าที่ศีลธรรม
อืม
ที่ควรจะต้องรับผิดชอบต่อสังคมเป็นอย่างไร
ค่ะ
อันนี้คือการเพาะเมล็ดพันธุ์ การรับภาระหน้าที่
แต่เห็นเริ่มเห็นภาพว่าการฝึกให้เด็ก มีหน้าที่มีความรับผิดชอบตั้งแต่ปลูกผักเองมีการดูแลรดน้ำพรวนดินมีการปรุงอาหารทำให้สามารถที่ใช้ชีวิตได้แล้วก็พอโตขึ้นก็มีเรื่องของการขยายบางทีแล้วเนี่ยไอ้หน้าที่ตอนเด็กๆเนี่ยมันอาจจะทำให้
ใช่ฮะ ใช่ โหแน่นอนเลย
เราเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นความสามารถเป็นแรงบันดาลใจจากบางคนปลูกผักตอนเด็กๆอาจจะมาเป็นเจ้าของฟาร์มก็มีบางคนชอบทำอาหาร
แรงบันดาลใจ อ่า <laughs>
อะไรอย่างเงี้ยคือต้องให้เด็กๆได้ทำ
ก็คือเล่นนั่นแหละ
เล่น
เล่นเล่นในหน้าที่ที่ตัวทำมันอาจจะไม่จริงตอนที่เราเล่นเนี่ยมันอาจจะไม่จริงแต่มันเป็นความรับผิดชอบ เป็นความรับผิดชอบที่ปลูกฝังนิสัยใจคอของคนเนี่ย ให้ได้เลือกว่าเราชอบอะไร ฉะนั้น
ให้ได้ลองทำ
ให้ลองทำ อย่างเช่นในหลวงรัชกาลที่ 9มีพี่เลี้ยง อยู่ที่ตอนที่พระองค์ท่านยังเล็กๆยังทรงพระเยาว์อยู่ ที่โลซาน พี่เลี้ยงก็จะ ชวนทำ ชลประทาน
ค่ะ
<laughs> ชวนทำชลประทานไปซื้อข้าวซื้อของด้วยกันอุปกรณ์ต่างๆเป็นยังไง ของเล่นเด็กฮะ สมเด็จย่าก็ ทรงสนับสนุนให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้มีสระว่ายน้ำเล็กๆผลิตเองทำเองกระโดดลงไปเอง พี่เลี้ยงก็ช่วยประคับประคองดูว่าทิศทางของเด็กๆเนี่ยจะไปทางไหน จากเขื่อนเล็กๆหน้าบ้าน
<chuckles> ค่ะ
ได้กลายเป็นเขื่อนเต็มประเทศเลยตอนนี้
ค่ะ
เห็นหรือยังว่าการที่เราเล่นตอนแรก มันกลายมาเป็นภาระหน้าที่ที่จะต้องทำด้วยความรัก ต่อประเทศชาติบ้านเมืองของตัวเอง ฉะนั้นบางคนเนี่ยเล่นขายของ เล็กๆโตขึ้นมาเป็นเจ้าของกิจการนะ อยู่ที่ว่า เรารู้จักภาระหน้าที่เราหรือยังแค่นั้นแหละ
นะคะมาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วอยากจะให้ท่านเจ้าคุณนะคะฝากธรรมะเกี่ยวกับเรื่องของการรู้หน้าที่ของตัวเองหน่อยเจ้าค่ะ
ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกท่านผู้ชม รายการของเราว่า สิ่งที่เราพูดกันว่าหน้าที่สิทธิ เสรีภาพ ที่เราเรียกร้องกันอยู่ในหลายๆเรื่องเนี่ยอยากจะเพิ่มเติม คำว่าหน้าที่เข้าไปเรียกร้องหน้าที่ของตัวเองด้วย สิทธิของเรามีแล้ว เสรีภาพของเรามีแล้วเสรีภาพในการทำหน้าที่ก็ควรจะมีสิทธิในการทำหน้าที่ ก็ควรจะเรียกร้องมิฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเป็นคนว่างเปล่า เราจะเป็นคนที่เป็นภาระ ของสังคมเป็นภาระของครอบครัวเป็นภาระของพ่อแม่ และประการสำคัญที่สุดก็คือว่า คุณพ่อคุณแม่ต้องฝึกลูกให้รู้จักหน้าที่ตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่ระดับอนุบาลประถมต้นประถมปลายมัธยมต้นมัธยมปลาย เขาจะรับผิดชอบอะไรบ้างมอบเขียน ให้ชัดเจนกำกับถ้าเขาไม่มีงานประจำในบ้านเขาก็จะเป็นคนตกงานนอกบ้าน และจะเป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่ที่จะต้องทำให้ตลอดไปขอเจริญพร
ค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าเจ้าค่ะที่มาสนทนาธรรมกับเราในวันนี้เจ้าค่ะ